สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเมื่อนี้จะมาคุยเรื่อง วิธีสังเกตตรงไหนนะครับวิธีสังเกตว่า ถ่านกุญแจรีโมทนะครับกุญแจรีโมท เค โอ เอส ของเรานะครับ มันอ่อนสิสังเกตจากตรงไหนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะบอกพี่น้องนะครับ อ่าเดี๋ยว ถ้าถ่านหมดนะครับถ้าถ่านมันอ่อน นะครับถ้าถ่านกุญแจรีโมทอ่อนนะครับ รูปกุญแจสีเหลืองนะครับรูปกุญแจสีเหลืองจะขึ้นตรงนี้นะครับพี่น้องครับจะขึ้นตรงนี้กระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บนะครับเวลาถ่านกุญแจรีโมท on อยู่เนี่ย เขาก็ยังสตาร์ทรถได้อยู่นะครับสตาร์ทได้แต่ว่าบ่ดุนะครับสตาร์ทได้ บางเวลานะครับ สตาร์ทปุ๊บแล้วมันจะขึ้นเตือนเฮาติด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 ตรงนี้นะครับรูปกุญแจสีเหลืองจะขึ้นตรงนี้และเวลาเขาขับรถออกไปมันก็ยังบ่ดับนะครับเวลาเขาขับรถออกไปแล้วก็ยังบ่ดับนั่นก็คือ กุญแจไอ้ถ่านกุญแจอัจฉริยะของเฮานี่ มันอ่อนนะครับ เขาก็หาเปลี่ยนได้เลยแต่ว่าถ้าเขาขับไปแล้วนะครับถ้าเขาขับไปแล้วพี่น้องครับ ถ้าเขาขับไปแล้วบัดนี้แต่ว่ามันดับบัดนี้ เวลาเขาจอดแล้วบัดนี้เวลาเขาจะขึ้นมาสตาร์ทใหม่รอบสองนะครับ มันจะดับไปเลยนะครับเขาจะกดสตาร์ทตรงนี้บ่ได้นะครับ กดจะมันจะสตาร์ทตรงนี้บ่ได้ เดี๋ยวสตาร์ทบ่ได้แล้วเฮ็ดจังไดนะครับเพราะว่ากุญแจอัจฉริยะของเขานะครับพอรุ่นนี้บ่ได้เสียบกุญแจนะครับ สิเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับหน้าตามันแต่ว่าตัวนี้ผมใส่ปลอกไว้นะครับ อันนี้ใส่ปลอกไว้ เอ่อที่นี่ถ้าสตาร์ทบ่ติดแล้วเวลาเขาดับรถแล้วนะครับเวลาเขาดับรถแล้วสตาร์ทบ่ติดกดตรงใดก็บ่ติดนะครับ ให้พี่น้องมาเอากุญแจนะครับ กุญแจมาเสียบเข้า ตรงนี้นะครับ พี่น้องสังเกตเห็นเบ้าตรงนี้บ่นะครับนี่แหละเบ้าตรงข้างล่างนะครับ ข้างล่างตรงนี้ครับให้พี่น้องเอาด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับ กดอันนี้กรณีสตาร์ทบ่ติดนะครับ กดบ่ไปเลยกรณีถ่าน กุญแจของเขาเนี่ยเมิดนะครับเปิดเรียบร้อยแล้ว นะครับ เมิดก็คือว่าถ้าถ่านกุญแจรีโมทตัวนี้เมิดนะครับ สิสตาร์ทบ่ได้เลย สิสตาร์ทบ่ได้ ขึ้นรถก็ขึ้นบ่ได้นะครับถ้าขึ้นบ่ได้ก็แกะลูกกุญแจออกมานะครับ มีปุ่มล็อกมันเนี่ยนะครับ กดกุญแจล็อกออกมาแล้วก็เสียบ เสียบแล้วก็ไขเปิดล็อก ประตูเข้ามาได้นะครับแต่ว่าสตาร์ทบ่ติดนะครับ กรณีถ่านหมดนะครับ ให้พี่น้องนะครับเอาฟังรูปกุญแจตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับพี่น้องครับ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ครับ เอาทางแม่กุญแจมันเสียบเข้าไปนะครับนี่นะครับ ทางแม่กุญแจเสียบเข้าไปในหูเบานะครับหูเบานี่เลยนะครับ ปึ๊บเสียบเข้าไปให้อยู่ในแบบนี้นะครับแต่อยู่แบบนี้แล้วพี่น้องก็มาสตาร์ทครับ สตาร์ทเลยบัดนี้ติดแน่นอนครับ อันนี้กรณี กรณีถ่านกุญแจอัจฉริยะของเฮาเมิดนะครับ ช่วงที่เมิดพี่น้องที่สังเกตได้จังไดว่ามันจะหมดนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องครับ ถ้ามันใกล้จะหมดนะครับ ถ้าถ่าน รีโมทเฮาเนี่ยถ้าถ่านกุญแจรีโมทเฮามันใกล้จะหมดเวลาพี่น้องขึ้นมาปุ๊บนะครับเปิดกุญแจปั๊บมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ รูปกุญแจจะขึ้นโชว์ตรงนี้เลยมันจะขึ้นมันมันจะกระพริบติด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 นะครับ เวลาเฮาปิดเฮาปิดประตูแล้วมันก็จะดังติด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 เตือนเฮานะครับ เวลาเฮาออกไปเนี่ย เวลาเฮา ขับรถเลื่อนรถออกไปเนี่ยมันก็ยังติดอยู่นะครับ มันก็ยังติดอยู่กุญแจยังขึ้นโชว์เฮาอยู่นั่นคือกรณี ถ่านกุญแจเฮามันอ่อนนะครับมันอ่อนก็คือว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ให้พี่น้องหาเปลี่ยนได้เลยนะครับ หา ซื้อตามไอ้ร้านยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ นะครับร้านที่เขาเปิดร้านสะดวกซื้อยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไปซื้อมานะครับ ก้อนละห้าสิบกว่าบาทนะครับพี่น้องนะครับ ถ้านี่แหละครับถ้ากรณีถ่านอ่อนปุ๊บมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้ากรณีถ่านหมดแล้วนะครับสตาร์ทบ่ติดเลยก็คือว่านะครับพี่น้องเอาทางนี้เสียบเสียบเข้าไปทางในนะครับ อ่า เพราะว่าถ่านหมดแม่นบ่ล่ะครับถ่านหมดกดสตาร์ทบ่ติดมันหาคลื่นบ่เห็นแม่นบ่ล่ะครับมันหาสัญญาณบ่เห็น เฮา ก็เอากุญแจนะครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปเลย อ่าแสดงว่า เสียบเข้าไปแล้วปุ๊บ ระบบก็จะตรวจหาสัญญาณนะครับตรวจหาสัญญาณตรวจหารีโมทนะครับ ก็กดสตาร์ทติดก็กดสตาร์ทก็ไปต่อได้เลยครับพี่น้องครับ ครับถ้าผู้ใดฮู้แล้วนะครับถ้าผู้ใดฮู้แล้วก็ผ่านนะครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดฮู้แล้วก็ผ่านแต่ว่าอาเดกลงเตือนไว้นะครับเพราะว่าบางค่ายบางรุ่นนะครับทุกค่ายทุกรุ่นแหละครับเวลาเขาออกรถมาเขาก็จะบอกเขาแบบนี้แหละครับ ว่าถ้าถ่านหมดถ้ากุญแจไม่เห็นก็ให้เสียบยังไงยังซี่นะครับแต่ว่า กรณีแบบนี้แบบว่า เกิดขึ้นมาแล้ว บางคนขึ้นมาแล้วปุ๊บเห็นนะครับเห็นว่าเอ้ยมันก็ เตือนขึ้นมาแบบนี้เป็นรูปกุญแจเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเตือนขึ้นมาถ้ารูปกุญแจเตือนกระพริบสีเหลืองขึ้นมาก็คือว่าถ่านเฮาอ่อนครับพี่น้องบ่ต้องไปตกใจนะครับเพราะว่าถ่านกุญแจรีโมทเฮามันอ่อนนะครับ อ่อนแล้วเฮาก็จะขับไปได้อีกเฮาก็จะ สตาร์ทได้อีกบ่กี่เทื่อนะครับเดี๋ยวมันก็หมดนะครับ ถ้ากรณีถ้าหมดแล้วปุ๊บก็คือเสียบเอาแบบนั้นนะครับพี่น้องนะครับเฮาก็หาไป หาไปหาซื้อถ่านมาเปลี่ยนเองก็ได้นะครับสำหรับกุญแจอัจฉริยะแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆที่รับชมนะครับอาดีเตือนไว้สำหรับ บางคนก็ตกใจนะครับตกใจว่าเฮ็ดหยังบ่ถูกนะครับเฮ็ดหยังบ่ถูก เพราะว่าเอ๊ะมันบ่เคยมีนะครับเพราะว่าโดนๆนี่เป็นเทื่อนึงนะครับ โดนที่เป็นเทื่อนึงมันก็ คิดบ่ออกนะครับ มันก็สิตกใจมันก็สิลืมก็สิลืมว่าต้องเฮ็ดแบบใดแบบใดนะครับอันนี้ก็คือเอามาเตือนพี่น้องไว้นะครับเอามาบอกเล่าสู่กันฟังครับพี่น้องครับมาเตือนความจำพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ